แฟนคลับใจหวิวคู่จิ้นสุดฮอตพัฒนาความสัมพันธ์ได้แค่พี่น้อง อีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารัก มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักทำแฟนคลับฟินหนักมากระหว่างดีเจต้นหอมศกุนตลา เทียนไพโรจน์กับหล่อซื่อลี โดยหลายคนก็ต่างจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ว่าจะมีการพัฒนาความรักเป็นแฟนกันจริงๆหรือไม่ ล่าสุดดีเจต้นหอมได้เปิดใจถึงเรื่องคู่จิ้น ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม งานนี้พี่หนูแหม่มถามว่า ล่าสุดมีคู่จิ้นใหม่เห็นชอบไลฟ์คู่กันตลอด ต้นหอมเผยว่า คือจริงๆ ตั้งแต่เลิกกับต่างชาติ หอมประกาศแขวนเต้าไม่เอาอีกแล้ว แขวนใจ หอมประกาศไปแล้วไม่เอาแล้ว แต่คนนี้เพราะรายการเปิดโอกาสให้จากรายการแฟนเดย์ที่ Workpoint แล้วรายการให้เดทจริง ถ้าเป็นคนปกติไม่สามารถเข้ามาหาหอมได้อยู่แล้ว เพราะว่าหอมปิด เท่ากับเขามีโอกาสเข้าหาหอม แล้วหอมเป็นคนใจบาง เท่ากับมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เขาเข้ามาหาเรา น้องคนนี้มีโอกาสพัฒนาได้เท่าไหน ถ้าตอบแบบเห็นภาพชัดๆ ก็พี่น้อง คู่จิ้น แต่ถ้าไปเป็นแฟนใช้เหตุผลแบบที่ครูง้อบอก และมันมีเหตุผลเยอะมากเลยที่เราไม่ควรเป็นแฟนกัน ฉะนั้นเหตุผลตรงนี้มันยังอยู่